จะทำคนละแผนกแผนก อย่าไปได้ทำคนเดียวทั้งหมดเลยนะครับถาดด้วยนะ เอา งานถาดนี่นะครับ คืออย่างกับเราทำบล็อกทำอย่างนี้นะอย่างกับ อบรมถึงแม้ว่าของเราจะเป็นแค่วันนี้วันสุดท้ายในการอบรมของงบประมาณนะ แต่ผมยังอบรมต่อแห่งพวกแถมนะครับสำหรับคนที่ว่าจะทำแท้ๆเลยผมจะได้วางบล็อกว่าคนนี้ตัดคนนี้เหลาคานคนนี้เอาไม้คนนี้เหลาซี่คนนี้สาร คนตัดที่บ้านผมนะครับ ได้หมดเนาะเอา ที่บ้านผมนะ คนตัดคนเจาะนี่นะครับตัดเจาะอย่างเดียวนะครับใส่คานคนหนึ่งได้ประมาณ40ตัวครับ ต่อคนเนาะผมวันพรุ่งนี้ผมก็จะเทรนเพื่อนว่า ไผ่จะตัดไผ่จะเจาะไผ่จะยิงคาน โอ้คนที่ทีมสารนะครับก็ต้องมายิงคานละ ก็ต้องมายิงปืนละก็ต้องมานั่งเจาะละ ก็ต้องมาเหลาซี่ละนี่นะ เขาจะได้วางงานทุก
บางคน
สารอย่างเดียวที่บ้านผมนะครับต้นสารอย่างเดียวเนี่ย มันมีทุกอย่างไปได้นะสารแก้เฉพาะที่มันมีหวายเทียมสารอย่างเดียวใบหนึ่งประมาณสัก12 บาทครับ สารอย่างเดียวนี่นะ มีป้าอายุประมาณสัก60นี่นะเปิ้นสารได้วันละ40ใบครับ ทุกวันนี้ก็ยังสารอยู่ครับผมแต่แม่
แรก
แม่เขาอาจจะได้สัก20ใบก็ถือว่าเก่งละแรกๆนะแต่บางคนไปก็ได้40ใบนั่นนะครับ คือ ตัดคนเนาะสารคนจับพอดีครับ <laughs> คือว่าเขาต้องมีทีมสองทีมช่วยกันสรุปแล้ว
ถ้าทำ
สองคนนี่นะ
วันหนึ่งทำได้
แต่ได้คนละ20ใบ แต่ความหวังผมแค่10ใบเท่านั้น มันทำได้ใดก็ได้20ใบ วันพรุ่งนี้ผมคนเดียวผมจะแยกพอทั้งกระบวนการเลยเนาะ ตอนแรกผมแยกแม่เขาพอแม่เขาก็งงอยู่ดีอะ ถ้าเขาผ่านการอบรมไปแล้วปุ๊บเขารู้แล้วว่าอ๋อเขาเป็นการกกเหล่าซี่หิมไต่หิมยางอ๋ออีโลมันแยกง่ายเขาจะเข้าใจ การใส่มุมไปพอผมแยกกับแม่เขาจะเข้าใจว่าสารอย่างใดสารมุมอย่างใดคือนี่เอาสาร ก็ไหวได้ไปไปไปมาบิดไปบิดมาเนาะเขาจะรู้ปัญหาของเขาละต่อไปเขามันปัญหาทุกๆอย่างเขาจะคลายวันพรุ่งนี้เนาะว่า เขาไปได้ถึงสารจ้า ยะหิมไต่หิมยางใครขึ้นมาแล้วแต่นะมันบอกแล้วได้2ใบเทศลายะอย่างใดขึ้นในวันนึงเป็น10ใบ20ใบได้อย่างใดเนาะ เหมือนกับว่าผมตัดสังเกตดูผมตัดชอบชอบชอบ อันนาทีหนึ่งได้ไป2-3ตัวพวกมึงก็ครับ ถ้าอย่างเราตัดแรกๆนี่โอ้โหตัดกะกะเด้งๆนี่มันอยู่ที่ว่าผมนี่ไม่ได้ทำมาแค่100ใบเนาะ ส่วนตัวผมนี่ผมน่าจะทำทานมาได้เกิน100,000ใบละตั้งแต่ทำนานะทำตัดตัดเจาะเจาะอย่างครับคือไปคือแค่สอนฮูนี่สอนรูนี่ผมแทบจะมาดูรูก็ได้มองทีวีสอนรูก็ยังได้เลยอันนี้คือความชำนาญของเราเนาะ นะครับ วันพรุ่งนี้ถ้าแม่เขาจะทำเนี่ย เฮาก็จะซอยงานออกมาละ ใผถนัดเหลาซี่ เหลาซี่นี่เหลาอย่างเดียวครับ จะเหลาเป๋นร้อย เหลาเป๋น 100 ซี่หรือเป๋นกิโล ทุกวันนี้ตี้จ้างตี้บ้านเป๋นกิโลนะครับ แล้วถาดใบนึ่งเนี่ยมันจะมีตารางออกมา ไม้สองป้อง 2 บาทเนาะ ใผอยู่ในทีมเฮาตี้เอามาอบรมเนี่ยนะ คือในหมู่เฮาก่อน ใผจะซื้อ เอามา 2 บาท ใผจะขูดผิว ขูดผิว 2 บาท นี่นะ งานสาน สาน 13 บาท งานตัด งานตัดใส่คิ้วเนี่ยครับ 12 บาท มันจะแบ่งแยกย่อยกั๋นหมด รวมๆ แล้วมันจะอยู่ตี้ 45 บาท มันจะเหลือ 5 บาท เอาไว้เข้ากลุ่ม เอาไว้เป๋นกองทุนอย่างนี้นะ ต๋ามตี้ผมจัดก๋าน ถ้าจะวันพรุ่งนี้ วันนี้ คือวันนี้ใผอยากจะทำถาดเนี่ยเนาะ อย่างกับตี้ป้อตี้เขาทำเนี่ย ผมการันตีหื้อเลยว่าฝึกไปเนี่ย ผมซื้อแต๊ครับ อยู่ในเพจ อยู่ในเฟซ ในหยังเนาะ บ่ใจ้ว่าผมอู้เล่นๆ เนอะ มานี่เป้าหมายผมบ่อย่างอื่นเลยครับ ผมเอาแต่ถาดเนี่ยนะครับ อบรมรุ่นก่อนนี่ผมบอกว่าผมอบรมไปเรื่อยครับ ตี้เขาก็ได้ความรู้เยอะนะครับ งานเฟอร์นิเจอร์กับงานของใจ๊นี่ยาก ถ้าผมเอางานแก้ว เอางานซอจ๊อนมาแทรก ตลาดมันยังบ่มีเตื้อ แก้วนี่ก็มี มันมีเหมือนนัก เฮาเอาตี้ว่าเฮาอบรมมาเนี่ย วันพูกเฮาเริ่มแป๋งได้สตางค์ละ อันนี้บ่ฮู้ว่าผมกึ๊ดผิดหรือกึ๊ดถูก ผมบ่ฮู้นะ อันนี้เป๋นมาผมก็ทำในเป้าหมายของผมว่าผมมาตี้นี่อย่างเงี้ย ตี้เฮาหันถาดเนี่ย เฮาจะเห็นความแตกต่างของแต่ละท่านว่า เออ อันนี้ทุกคนบ่เกยทำถาดสักคนเลยว่าครับ เฮายังภูมิใจ๋ว่า เอ้ย แป๋งถาดได้อี้ ความจริงอี้มันก็ขายได้นะ ถือว่าผ่านแล้วครับ เดี๋ยวผ่านนะครับ แต่ต๋ามออเดอร์ของเปิ้น เปิ้นอาจจะหักมุมหื้อน้อย เจาะมือหื้อน้อยนะครับ มันก็ขายได้ละ คืองานตั๋วนี้ คือคนตัดคนเจาะแม่เขาบ่ต้องไปซีเรียสหรอกว่า อุ้ย อุ้ยจะเอาเครื่องตี้ไหนมา อุ้ยจะเอาแม็กตี้ไหนมา บ่ต้องซีเรียส เฮาอายุเยอะแล้ว เฮาสานเฮาไปแล้วบ่ อย่างป้ออุ๊ยถนัดในก๋านเหลา เหลาซี่ เฮาเหลาซี่อย่างเดียวดีกะ นะครับ ว่างเฮาก็มาสาน เห็นบ่ครับ ถ้าเฮาจ้างตึงเหลาซี่ จ้างตึงสาน ก็ฮับตึงเหลาซี่ ฮับตึงสานเลย อย่างก็ไปแหมราคานึ่งนะครับ วันพรุ่งนี้ผมจะทำตารางหื้อเนาะ ว่าตารางไอ้ถาดใบเนี้ย มูลค่ามันอยู่ตี้ 50 บาท มันมีส่วนอะหยังพ่อง